ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ นะฮะ อันนี้อยู่ที่ศาลเจ้าปู่ย่านะครับ ทางออก บ้านผือน้ำโสมนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าออก ทางไป สี่แยกโรงพยาบาลบ้านผือนะครับเลี้ยวซ้ายตรงไปนะครับ ก็จะอยู่ ขวามือนะครับผม ศาลเจ้าปู่ย่านะครับผม ที่สินแส นะครับ มากำหนดวัดตัวเลขวางสิงนะฮะสิงโต นะครับวางสิงโต นะครับผมเช้าวันนี้ก็ทำพิธีเรียบร้อยก็ ทำการวัดนะครับคณะกรรมการ ศาลเจ้าปู่ย่าก็มาทำการวัดสินแสก็ ชี้จุด นะฮะ วางให้ตรงกับ ตัวเลขมงคลนั่นเองเพื่อ ให้ชาวบ้านผือนี้มีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับผมอ่ะติดตามรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือเลยนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ กับออยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ก็ ยามเช้าเช้าช่วงเช้านะครับผมก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็จะไปติดตามเหตุการณ์นะครับ อ่าที่ศาลเจ้าปู่ย่านะครับผม นะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม อยู่ในเขตบ้านอ่าผือนอกนั่นเองนะฮะเส้นทางบ้านผือน้ำโสมนะครับผมจะออกไปบ้านผือน้ำโสมนี้จะอยู่ขวามือนะครับผมนะเห็นตะการเด่นชัดนะครับ นะฮะ วันนี้สินแส ได้วัดกำหนดตัวเลขนะฮะวางสิงนะครับ สิงคู่นะครับสิงหินอ่อนนั่นนะครับผม ห่างจากชายคาและไม่ให้โดนน้ำฝนนะฮะเวลาฝนตกนั่นเองนะครับแล้วหาจุดวางให้ตรงกับตัวเลขมงคลนะครับเพื่อให้ชาวบ้านผือนี่ก็มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับผมนะ ก็ นี่ครับสินแสก็กำลังชี้นะชี้มืออยู่บนฟ้า นะครับก็เห็นภาพอยู่ช่องนั้นก็มี อ่าท่านรอง สุทัศน์พัฒนาขจรนะครับอันนี้ก็วสันต์ อิงประเสริฐ แล้วก็อยู่เสื้อขาวนะครับผมเสื้อขาวนี่ก็ร้านโพทองนะครับ เจ้าของปั๊มน้ำมัน นี่นะครับผมแล้วก็วัสดุก่อสร้างนะครับอยู่สี่แยก ไทยยืนยงนั่นเองนะครับนี่ร้านโพทองนะเจ้าของร้านโพทองกิจการนั้นยิ่งใหญ่ นะอ่า ก็นักธุรกิจต้นๆอำเภอบ้านผือนะครับผมนะสักครู่นะครับ นะครับผม ครับเราไปดูภาพบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ ภาพ บรรยากาศนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับผม อ่าภาพนี้ก่อนนะครับภาพสินแสก่อนนะครับผม นี่ครับภาพตัวนี้ครับภาพสินแสนี่ก็ อ่าหาตัวเลขวาง นะครับ สินแสได้วัดกำหนดตัวเลขวางสิงนะครับห่างจากชายคาไม่ให้โดนน้ำฝนนะครับเวลาฝนตกนะว่าอย่างนั้นนะครับแล้วหาจุดวางให้ตรงกับตัวเลขมงคลเพื่อให้ชาวบ้านผือนี้มีความเจริญรุ่งเรืองและนี้กำลังคุยกันอยู่นะครับชี้ไปก็เนี่ยครับผมอ่าบอกวิธีวางเลขตรงนั้นตรงนี้นะครับปรึกษาเหมือนปรึกษากันนะครับเหมือนจะบอก นะตั้งเห็นตั้งสี่ท่านนี่ครับสินแสนี่ก็ชี้นิ้วนะครับขึ้นข้างบน นะครับ เสื้อขาวนี่ก็เจ้าของกิจการร้านโพทองพัสดุ นะฮะก่อสร้างนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันด้วยนะครับผมนักธุรกิจระดับต้นๆอำเภอบ้านผือนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อเหลืองนะครับเสื้อเหลืองนี่ก็ร้านวสันต์พาณิชย์นะครับหรือว่าวสันต์อิงประเสริฐนะครับเป็น เจ้าของร้านขาย อ่าเครื่องสุขภัณฑ์อ่าขายพวกอ่าเครื่องสังฆทานนะครับอ่าประธานอภัยพูดเมื่อเมื่อสักครู่นี้สังฆทานแล้วก็หนังสือ นะครับอ่าเบ็ดเตล็ด ครบวงจรนะครับเรื่องหนังสือเขียนกาวเทปอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็เสื้อแดงนี่ครับผมข้างๆนี่ครับ ก็คือท่านรองสุทัศน์พัฒนกจรก็ขายวัสดุ อ่า วัสดุพวกเครื่องตัดหญ้า นะครับโอ้เบ็ดเตล็ดหลายๆอย่างนะครับผมนะนักธุรกิจนะอยู่สามแยกประเสริฐศรีนั่นเองนะครับผมนะ อ่าถ้าเกิดว่าไปเส้นกลางนะครับถนนเส้นกลางนี้จะอยู่ขวามือนะครับผมจะอยู่ขวามือ อ่าตรงข้ามปั๊มน้ำมันประเสริฐศรีนั่นเองนะครับ อ่ะเราไปดูภาพต่อไปนะครับผมนะฮะการชี้จุด นะฮะ ไปที่เจ้าของร้านโพทองก่อนก็แล้วกันนะครับผมนี่เจ้าของร้านโพทองนะชี้จุดตรงที่สินแสชี้ไว้แล้วก็ อ่าชี้บอกเพื่อนๆบอกว่าอยู่ตรงนี้นะจุดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่เจ้าของร้านโพทองสีแยกไทยยืนยงนั่นเองนะครับขาย วัสดุก่อสร้างนะครับเบ็ดเตล็ดนะ ครบเครื่องนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็มาภาพนี้นะครับผม อ่าภาพนี้นะครับนี่ก็คือท่านรอง อ่าท่านรองสุทัศน์พัฒนขจรนะครับ นี่ก็กำลังชี้อยู่นะครับผมว่าชี้ชี้วัด อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูเด่นชัดเลยนะครับว่าทำอะไร นี่นะครับผม จุดเป้าหมายนะครับที่ท่านรองสุทัศน์พัฒนขจรได้ชี้นะครับคงจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สินแส มาร์กไว้นะครับผมเป็นเลขมงคลนะครับผมนี่นะครับ อ่าอยู่กับท่าน นะครับเจ้าของกิจการ ร้านโพทองนะครับวัสดุก่อสร้างนะสี่แยกไทยยืนยงแล้วก็ ปั๊มน้ำมันนะครับทางไปน้ำโสมนะครับผมจะอยู่ซ้ายมือนะครับผมนะปั๊มน้ำมันนะครับ นี่นะครับผมอ่ะดูภาพต่อไปนะครับ อ้าวนี่นะครับผมตอนนี้ก็อีกจุดหนึ่งและจุดสำคัญสำคัญนะครับผม ก็อ่าท่านรอง อ่าท่านรองสุทัศน์พัฒนขจร นะครับผมแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามก็เห็นภาพคงจะรู้นะครับผมนี่อ่าผมจะดูนี่อีกจุดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับจุดนี้กำลังวัดอยู่นะครับผมวัดจากชายคา มาที่หน้านี้อ่ วัดนะครับเพื่อจะวางสิงโต หินอ่อน นั่นเองนะครับ อ่ะ เราเลื่อนมาแล้วนะครับผมให้ดูเห็นเด่นชัดนะครับ ก็อีกภาพหนึ่งนะครับผมภาพบรรยากาศเช้านี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เพื่อนๆนะครับก็ทีมงานเขาก็ยืนดูวัดอะไรนะครับผมอ่าก็ ท่านรองสุทัศน์นะครับก็ทำ mark นะครับทำ mark ไว้นะครับผม นี่นะต่างคนต่างก็มอง mark ไว้ นะครับมันเลขมงคลที่สินแส เขาจุด mark ไว้นะครับผม จะไม่ให้คาดเคลื่อนนะครับผมถ้าคาดเคลื่อนแล้วอ่ามันจะผิด ที่สินแสชี้จุดไว้นะครับ นี่นะครับผม อีกภาพหนึ่งนะครับผมภาพบรรยากาศภาพนี้นะครับผม นี่ ภาพนี้ก็เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ อ่า โอ้ภาพนี้อ่าวัดนะครับผมโอ้โหชี้วัดอ่าปรึกษากับสินแสนะครับสินแสบอกว่าจุดนี้นะอะไรงั้นนะจุดนี้ นะก็มาดูกัน mark ให้ตรงนะครับ mark ให้ตรงอ่าสินแสคงจะกำหนดตัวเลขไว้เรียบร้อยนะครับผม อ่าเพื่อให้คณะกรรมการเจ้าปู่ย่านี้ได้ดูแล้วก็ได้มาวางสิงโต นะสิง นะสิงโตหินอ่อนคู่นี่ครับผมนะฮะ อะไรอีก อ่ะ หมดแล้วนะครับผมอ่ะ คงจะเท่านี้นะครับ นะฮะ ก็ดูไว้พอสังเขปแค่นั้นเองนะครับผม นะฮะอ่าดูไว้พอสังเขปนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมนะฮะคงจะมาสินแสมาดูเช้าวันนี้นะครับเช้าวันที่วันพฤหัสบดีที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมนะวันนี้เองก็พิธีช่วงเช้านะครับผมที่ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วก็สินแสก็มาชี้จุดมาทำพิธีชี้จุดว่าจะวาง สิงโตหินอ่อนคู่เนี่ยครับผมวางไว้ตรงไหนก็คงจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ ก็ผมจานคร่าวๆดูนะครับสินแส ให้วัดกำหนดตัวเลขนะฮะวางสิงนะฮะสิงโตหินอ่อนคู่ นะห่างจากชายคาและไม่ให้โดนน้ำฝน เวลาฝนตก แล้ว นะฝนตกนะไม่ให้โดนนะครับแล้วหาจุดวางให้ตรงกับตัวเลขมงคล เพื่อใช้ให้ชาวบ้าน ถือมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับนี่คือความเชื่อของนะครับท่านสินแสบอกนะครับผม นะฮะอย่างนั้นก็ต้องทำตามนะครับอ่ะโอเคเวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมสวัสดีครับ ครับผมก็ เป็นยังไงบ้างครับ นะ อ่ะมาดูภาพนี้ก่อนนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับก็ดูภาพนิ่งนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอก็ ไม่ได้นำมาออกอากาศนะครับผมเลยนำภาพนิ่งมาให้นะครับเพื่อให้สื่อความหมายนะครับพิธีเมื่อเช้านี้ครับ นะทำบุญตักบาตรเรียบร้อยสินแสก็มาทำพิธีชี้จุดที่จะวางสิงโตหินอ่อนคู่หน้าวางไว้หน้าศาลเจ้า เจ้าปู่ย่า ศาลเจ้าปู่เจ้าย่านั่นเองนะครับผมนะพิธีก็คงลุล่วงไปด้วยดีขณะรายงานนี่ก็คงจะอ่า อ่าทำพิธี เสร็จเรียบร้อยนะครับนะก็ขอขอบคุณเครดิตของ แอดมี่นะครับผมอ่าแอดมี่อ่าใครๆก็รู้จักกันดีในโลกโซเชียลนะครับผมแอดมี่เป็นบุคคลที่น่ารักนะครับน่านับถือนะครับผมเพราะว่าโลกโซเชียลเขารู้จักกันดีก็มีจิตใจศรัทธานะครับช่วยเหลือนะ ชาวชุมชนแล้วก็ทั่วไปนะครับที่ใครที่เดือดร้อนนะครับผม นะขอเอ่ยถึงนิดนึงนะครับผมคุณแอดมี่นั่นเองอยู่บ้านศรีสำราญนะครับผมนะฮะก็มาที่ร้านบ่อยนะครับมาที่ห้องเสื้อวราพรห้องภาพดีเจเจเอบ่อยนะครับผมนะฮะวัดสำคัญสำคัญก็จะมามาก็สอบ สอบถามนะถามใจสารทุกข์สุขดิบนั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมนะท่านผู้ชมทุกๆท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบคุณ ท่านรองสุทัศน์พัฒนขจรนะครับผมแล้วก็ คุณวสันต์อิงคประเสริฐนะครับแล้วก็ เจ้าของกิจการร้านโพทองนะครับ นี่ ที่ ที่ให้ความสำคัญนะครับกับศาลเจ้าปู่ย่าแล้วก็พิธีนี้นะครับผมพิธีที่วางกริดเลิกวางสิงโต หินอ่อนคู่นี้ครับผม นะฮะ ภาพเหตุการณ์ที่ผม นำเสนอออกอากาศก็ นะครับเป็นบุคคล สำคัญนะครับผมในงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านรองสุทัศน์พัฒนาขจรหรือว่าคุณวสันต์ อิงประเสริฐ แล้วก็เจ้าของร้านกิจการโพทองเจ้าของร้านโพทองและปั๊มน้ำมันนั่นเองนะครับร้านโพทองก็อยู่สี่แยกไทยยืนยงนั่นเองนะครับใส่เสื้อสีขาวนะครับผมนะครับแล้วก็สินแสที่มาชี้จุดนะฮะเป็นเลขมงคล นะครับเช้าวันนี้ นะครับหมดเวลาเวลาก็หมดนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอฝากร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรด้วยนะครับ ฝากนะครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้า วราพร นี่นะครับผมร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้ก็ บ้านผือนะครับผมนะฮะแต่ตามบ้านผือก่อนก็แล้วกันก็ทีมงานส่งมาแล้วนะครับผม นะฮะ บ้านผือ นะครับอ่าอ่านตามก็แล้วกันนะครับผมพอขึ้นมาแล้วเราก็เปิดให้เลยนะครับ แล้วก็ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับตามมานะครับผมก็ยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับอ่าก็ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านนะครับอ่านได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากเว็บไซต์บ้านผือทีวีนิวด้วยนะครับผมนะฮะนี่ก็เขียนไว้เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับ รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวได้หมดเวลาลงนะครับผม สวัสดีครับ